ละครซิมเรื่อง สาวน้อยแวมไพร์ตอนที่หนึ่ง หนึ่งในตระกูลแวมไพร์ที่หลบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางมนุษย์ และเป็นหนึ่งในครอบครัวแวมไพร์สายเป็นมิตร คือจะไม่ดื่มเลือดมนุษย์ ประทังชีวิตด้วยเลือดของกระต่ายป่า หรือสัตว์ป่าเล็กๆที่จับได้ นั่นก็คือครอบครัวอลิซาเบธ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน คุณนายอลิซาเบธและสามีออกไปเที่ยวกลางป่า ขากลับรถดันเสีย ระหว่างที่กำลังหาทางซ่อมรถอยู่นั้น เจมส์สามีของอลิซาเบธก็ถูกบางอย่างโจมตี อลิซาเบธกรีดร้องสุดเสียงเมื่อเห็นว่าเจมส์ถูกคนที่มีพละกำลังมหาศาลและมีเขี้ยวยาวแหลมกำลังกัดเข้าที่คอ ก่อนที่มันจะดูดเลือดของเจมส์ เป้าหมายต่อมาของมันก็คืออลิซาเบธ หญิงสาววิ่งหนีสุดชีวิตก่อนจะถูกมันจับตัวได้ เธอพยายามปกป้องตัวเองเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ถูกมันกัดเข้าที่แขน อลิซาเบธคิดว่าตัวเองคงจะถูกมันกัดแล้วดูดเลือดเหมือนเจมส์แน่ๆ แต่แล้วแสงสีทองของพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นก็ทำให้มันผงะแล้วรีบวิ่งหนีจากไปด้วยพละกำลังเกินมนุษย์ หลังจากนั้นอลิซาเบธก็สลบไป พอฟื้นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองได้รับความช่วยเหลือ และกำลังนอนอยู่ในโรงพยาบาล สื่อลงข่าวว่าเกิดฆาตกรรม และเธอรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ แต่ชีวิตของอลิซาเบธนับแต่นั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเธอพบว่าตัวเองไม่อยากอาหารอีกต่อไป แต่กลับกระหายเลือด อลิซาเบธได้ไปค้นคว้าจนรู้ว่าสิ่งที่เธอเจอมันคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า vampire และตอนนี้เธอก็กลายเป็น vampire ไปซะแล้ว และที่แย่ไปกว่านั้น หลังจากนั้น2 เดือน อลิซาเบธก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่ 5 เดือนหลังจากนั้น ลูกสาวของเธอก็คลอดออกมา สีผิวซีดขาวเหมือนกระดาษ แถมคลอดออกมาก็ไม่ร้องไห้เลยสักแอะ แทนที่จะดูดนมกลับชอบดูดเลือด อลิซาเบธได้คลอดลูกสาวที่เป็น vampire ออกมาเสียแล้ว เธอตั้งชื่อให้ลูกสาวคนนี้ว่าโอลิเวีย 20 ปีต่อมา ร่างกายของอลิซาเบธเหมือนถูกสตัฟไว้เมื่อตอนอายุ 20 เท่ากับตอนที่เธอถูก vampire ตัวนั้นกัด เธอหลบซ่อนตัวเองและลูกสาวอยู่ในคฤหาสน์ห่างไกลผู้คน โชคดีที่เจมส์ทิ้งมรดกมหาศาลไว้ให้ เธอกับลูกจึงไม่ได้ลำบากอะไร เจอลำบากก็เพียงแต่ต้องคอยล่ากระต่ายป่า หรือหาเลือดจากสัตว์เล็กๆในป่ามาตุนเอาไว้เท่านั้น โอลิเวียเติบโตอย่างรวดเร็ว เพียงแค่5 ปี ร่างกายเขาเติบโตเทียบเท่าแม่ของเธอตอนอายุ 20 แล้วก็ไม่เติบโตขึ้นอีกเลย ความพิเศษของโอลิเวีย คือเธอยังสามารถออกไปเจอแสงแดดได้ ต่างกับ vampire ตัวอื่น รวมถึงแม่ของเธอที่ต้องใช้ชีวิตแค่ตอนกลางคืน ในสายตาของคนภายนอก ครอบครัวของอลิซาเบธประกอบไปด้วยคุณนายม่ายยังสาวกับลูกสาวสวย อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่กลางป่า เร้นไกลจากผู้คน โดยไม่มีใครรู้ว่า แท้จริงแล้วพวกเธอสองแม่ลูก คือ vampire กระหายเลือด โอลิเวีย ลูกไปไหนมา อลิซาเบธเดินลงมาจากบันได ขณะที่โอลิเวียกำลังเดินกลับเข้ามาในบ้าน ออกไปเที่ยวในเมืองอีกแล้วใช่ไหม หนูไม่กัดใครหรอกนะโอลิเวียบอกก่อนจะยักไหล่เดินไปเปิดตู้เย็น เอาอาหารเย็นออกมา นั่นก็คือเลือดกระต่ายมาดื่ม แต่เลือดกระต่ายเนี่ยรสชาติแย่อย่างกับน้ำยาล้างจาน เราจะกินเลือดมนุษย์ไม่ได้นะลูก แม่ไม่อยากลองบ้างเหรอ วันนี้โอลิเวียไปเดินในเมืองมา มนุษย์เลือดอุ่นๆเต็มเลยนะแม่ โอลิเวีย รู้แล้วนะ ห้ามยุ่งกับมนุษย์ ห้ามกินเลือดมนุษย์ ห้ามฆ่ามนุษย์ โอลิเวียกรอกตาไปมา ก่อนจะเดินขึ้นไปบนห้อง ทิ้งให้ผู้เป็นแม่ได้แต่ถอนหายใจ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะสั่งห้ามลูกไม่ให้ออกจากบ้านเสียด้วยซ้ำ แต่พอรู้ว่าลูกสาวของเธอมีพละกำลังเหนือ vampire ตัวอื่น แม้แต่ตัวเธอก็สู้ไม่ได้ ทั้งยังไม่กลัวแสง ใช้ชีวิตได้เกือบเหมือนมนุษย์ แต่โอลิเวียเองก็รู้ตัวดีว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ เธอไม่กินข้าว แต่ต้องกินเลือดถึงจะอิ่ม เธอเกิดมาก็แทบจะเป็นผู้ใหญ่เลย และก็ไม่เข้าใจว่าทำไม แม่ต้องพาเธอมาหลบซ่อนตัว ในเมื่อเธอไม่จำเป็นต้องกลัว vampire หรือมนุษย์หน้าไหนทั้งนั้น โอลิเวียจึงค่อนข้างมีนิสัยเย่อหยิ่ง เย็นชา ไม่แยแสต่ออะไร กระทั่งวันหนึ่ง เธอได้เจอกับมนุษย์ชายคนหนึ่งในป่า เขากำลังเล็งไรเฟิลไปที่กวางตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่โอลิเวียหมายตาเอาไว้ แต่ก็ถูกตัดหน้าไปเสียได้ เมื่อเธอโผล่มาทางด้านหลังชายคนนั้น ทำเอาเขาสะดุ้งโหยง
คุณ สวัสดีครับ ไม่นึกว่าจะมาเจอใครในป่าแบบเนี้ย
ฉันต้องถามคุณมากกว่า บ้านฉันอยู่ทางนั้นเอง
อ๋อ คุณคือลูกสาวของคุณนายบ้านนั้นสินะ
รู้ด้วยเหรอ
คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจฟังนักหรอก แต่คนในเมืองเขาก็พูดถึงพวกคุณแม่ลูกทั้งนั้น
น่ารำคาญ โอลิเวียพูดจบก็จะเดินจากไป
ผมโนอานะ คุณชื่ออะไรเหรอ
ถ้าได้ยินข่าวลือไม่รู้ชื่อฉันหรือไง
ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจฟังไง
โอลิเวีย เมื่อโอลิเวียบอกชื่อตัวเอง โนอาก็ยิ้มออกมาได้ รู้สึกเหมือนหัวใจพองโต เหมือนได้เจอรักแรกเขาให้แล้วยังไงอย่างนั้น
ยินดีที่ได้รู้จักนะ โอลิเวีย แล้วผมจะได้เจอคุณอีกไหม
ถ้ามาก็ได้เจอแหละ โอลิเวียบอกก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้โนอาได้แต่มองตามหลังหญิงสาวไปด้วยรอยยิ้ม หลังจากวันนั้นโนอาก็มักจะหาข้ออ้างเข้ามาในป่า ใกล้ๆบ้านของโอลิเวียเป็นประจำ จนในที่สุดทั้งสองก็สนิทกันพอที่จะนั่งคุยกันยาวๆได้แล้ว
ปกติเธอชอบทำอะไรงั้นเหรอ
เมื่อโนอาถาม โอลิเวียก็พยายามนึก วันวันหนึ่งเธอก็ล่ากระต่ายป่าบ้าง ล่ากวางบ้าง หรือไม่ก็แอบไปเที่ยวในเมือง แต่ถามว่าชอบทำอะไร ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้สิ
ไม่เอาน่าเธอไม่มีสิ่งที่ชอบเลยเหรอ
แล้วสิ่งที่ชอบมันต้องหามาจากไหนล่ะ
อืม คงเป็นโรงเรียนละมั้ง ไม่รู้สิ ฉันเองก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองชอบเล่นบาสมากที่โรงเรียนน่ะ
โรงเรียนงั้นเหรอ
ใช่ สำหรับฉันมันสนุกมากเลยนะ แล้วเธอล่ะ ชอบโรงเรียนไหม
ไม่รู้สิ ไม่เคยไป
จริงเหรอ โอลิเวีย เธอพลาดเรื่องสนุกแล้วรู้ไหม เอางี้สิ อายุเราก็น่าจะได้เลี่ยกัน ถ้าเธอไปเรียนเราอาจจะได้เจอกันที่นั่นก็ได้นะ
หมายความว่าไม่มาที่นี่แล้วเหรอ
ความจริงฉันแค่มาพักร้อนกับที่บ้านน่ะ บ้านพักอยู่ทางชายป่าด้านนู้นน่ะพอหมดพักร้อนก็ต้องกลับไปเรียนแล้ว โอลิเวีย ฉันอยากเจอเธออีกนะ
ก่อนที่โนอาจะพูดอะไรต่อก็ต้องรับสายจากที่บ้านให้รีบกลับ เขาเลยจำต้องโบกมือลาโอลิเวีย
โอลิเวีย หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ ฉันจะรอเธอ
โนอาส่งยิ้มให้ก่อนจะวิ่งกลับบ้านไป ทิ้งให้โอลิเวียได้แต่มองตาม โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ โอลิเวียครุ่นคิด เธออยู่ใกล้โนอาก็ไม่ได้กระหายเลือดอยากจะกินเขาขนาดนั้น เธออาจจะไม่ได้เป็นอันตรายสำหรับมนุษย์อย่างที่แม่กลัวก็ได้นี่นา การไปโรงเรียนเองก็ดูน่าสนุกไม่ใช่หรอ หรือ vampire อย่างเธอจะลองไปโรงเรียนดีนะ ทุกคนคิดว่ายังไงกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของเรื่องสาวน้อยแวมไพร์ โอลิเวียจะตัดสินใจยังไงนะ จะไปโรงเรียนที่มีแต่มนุษย์ตามโนอาไปจริงๆหรอ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีคลิปละครซิมสนุกๆให้ดูกันอีกเพียบเลยนะ